ยวอย่าเพิ่งเก็บทำไมห้ามผู้หญิงมีประจำเดือนเก็บสะระแหน่จริงๆผมไม่เคยมีความเชื่อเรื่องนี้เลยนะครับแต่ผมก็เคยได้ยินมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายของเรานะครับผมอยากจะทดลองเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ภรรยาไม่ยอมนะครับวันไหนที่ประจำเดือนมาเนี่ยไม่ยอมเก็บสะระแหน่เลยเพราะเสียดายนะฮะกลัวว่าสะระแหน่จะตายทางบ้านก็สอนกันมาแบบนี้เหมือนกันครับวันนี้ความจริงต้องพิสูจน์ครับยอมเก็บสะระแหน่มือกำลังร้อนเลยแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายคลิปผลที่จะเกิดขึ้นนะครับวันต่อวันให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับสะระแหน่สวยๆนะครับว่ามันจะตายยกแปลงจริงหรือเปล่าอ่ะเก็บเลยเก็บหลายๆยอดเลย เอาตรงสวยๆนี่แหละ นะเก็บทุกมุมเลยนะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับตรงนี้คือมันแห้งอยู่แล้วนะครับ เราจะเก็บทุกมุมเลย สวยๆเนี่ยอันนี้ด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับวันนี้ประจำเดือนคุณภรรยามาจริงๆครับก่อนหน้านั้นก็อยากจะทดลองหลายครั้งละเพราะว่าก็เคยสงสัยเรื่องนี้มานานเหมือนกันผู้หญิงหลายคนเนี่ยเขาจะไม่อยากเก็บสะระแหน่ให้เราหรอกครับเพราะเขาก็เสียดายเหมือนกันกลัวสะระแหน่ที่สวยๆเนี่ยจะตายยกแปลงแล้วเราก็จะไปโทษเขาแบบนี้ใช่ไหมครับสำหรับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับตายก็ช่างมันเพราะว่าเราปลูกได้ตลอดงามตลอดอยู่แล้วครับมุมนี้ด้วยสวยๆทดลองกันให้เห็นจะๆเลยนะครับมาพิสูจน์เรื่องนี้ไปด้วยกันผมจะถ่ายคลิปให้ดูทุกวันนะครับตามติดชีวิตสะระแหน่วันที่หนึ่งนะครับผ่านไปจะเป็นอย่างไรเอามุมที่คุณภรรยาผมเก็บก่อนนะครับคือมุมนี้ นะครับโดยรวมแล้วยังสดใสสดชื่นอยู่นะครับ นี่นะครับอันนี้รอยเด็ดนะครับรอยเด็ดเมื่อวาน อ่าผมว่ายังเหมือนเดิมอยู่นะครับปึ๊บมาดูมุมนี้ครับมุมนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีอาการเหี่ยวหรือยุบไปผ่านมาสามวันแล้วนะครับเมื่อวานนี้ผมไม่ถ่ายนะครับเพราะว่ายังเหมือนเดิมที่แห้งนี่ไม่เกี่ยวนะครับเป็นการสละต้นเก่าของเขาแต่ว่าต้นจริงของเขานี่อยู่ข้างล่างนะตอนนี้จะเกิดใหม่อย่างที่เคยทำคลิปไว้นะครับสะระแหน่มันไม่ได้ตายง่ายๆนะครับถ้าเข้าใจเขามาดูฝั่งที่ภรรยาผมเก็บดีกว่านะครับเก็บวันที่ประจำเดือนมาวันที่สามนะครับ ยังสดชื่นเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมอันนี้รอยเด็ดนะครับยังไม่มีอาการยุบตายเสียหายแต่อย่างใดนะครับในขณะเดียวกันก็ยังมีการแตกยอดและแขนงใหม่ครับ สวยเลยนะครับรอยเด็ดนะครับ กำลังแตกยอดและแขนงใหม่อันนี้เป็นรอยพวกแมลงหนอนและเพลี้ยนะครับ ใบหงิกใบงอนะครับก็เป็นธรรมดานะครับของสะระแหน่เอามาดูฝั่งนี้บ้างครับ ยังปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่รอยเด็ดวันที่ห้าครับคุณผู้ชมคนงานมาบอกผมเมื่อเช้านะครับสะระแหน่พ่อเลี้ยงเป็นอะไรทำไมมันสีดำมันยุบไปแบบนี้ตอนแรกก็ตกใจครับนึกว่าเป็นตำแหน่งที่เราเก็บวันนั้นกันจริงแล้วไม่ใช่ครับสะระแหน่โซนนี้มันแค่ทิ้งต้นเฉยๆครับจริงแล้วรากหรือว่าไหลของเขานั้นยังอยู่ใต้ดินพร้อมที่จะผลิแทงยอดใหม่ใบใหม่ขึ้นมาครับอันนี้ไม่เกี่ยวเดี๋ยวไปดูตำแหน่งที่เราเก็บวันนั้นกันดีกว่า นี่ครับวันที่ห้านะครับยังสดใสสดชื่นอยู่เลย อืม นี่ ตำแหน่งที่ภรรยาผมเก็บนะครับ ไม่ตายนะครับคุณผู้ชมไม่ตายนะครับ นี่ยังแทงยอดใหม่ขึ้นมาครับ นะครับยังสวยอยู่เลยมาดูมุมนี้หน่อยสิ ยังสวยเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับจริงๆแล้ว หนึ่งถึงสาม วันเนี่ยก็น่าจะเห็นผลแล้วนะครับแต่นี่ผ่านมาห้าวันทุกอย่างยังสดใสสดชื่น ยังเขียวสวยงามเจริญเติบโตดีเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นข้อพิสูจน์และความกังวลนี้ก็ได้ถูกเผยแล้วนะครับสตรีที่มีประจำเดือนมาวันนั้นสามารถเก็บสะระแหน่ได้ตามสบายเลยนะครับจริงๆแล้วมันก็มีข้อสังเกตและก็ข้อพิสูจน์อยู่ข้อหนึ่งครับผู้หญิงที่เขาปลูกสะระแหน่ขายส่งตลาดไทยเนี่ยเป็นร้อยๆไร่เนี่ยครับเขาก็ยังไม่มีความกังวลในเรื่องนี้เลยเขาก็ยังทำสวนสะระแหน่ของเขาได้ก็แสดงว่าตำนานการเล่าขานเกี่ยวกับสตรีที่มีประจำเดือนมาเก็บสะระแหน่แล้วสะระแหน่ยุบตายไปนั้น ค่อนข้างจะไม่เป็นความจริงครับผมได้ลองถามผู้สูงอายุท่านหนึ่งครับที่เป็นผู้หญิงนะครับท่านได้คำตอบได้อย่างน่าสนใจมากครับท่านบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่อุบายนะครับที่จะไม่ให้สตรีในวันที่มีประจำเดือนนั้นออกไปเก็บผักหรือแม้กระทั่งสะระแหน่นะครับเพราะว่าสมัยก่อนนั้นนุ่งผ้าถุงแล้วไม่มีผ้าอนามัยที่สะดวกสบายเหมือนสมัยนี้นะครับเมื่อผู้หญิงที่มีประจำเดือนเดินข้ามแปลงผักแปลงนั้นแปลงนี้นะครับที่ต่ำติดดินเนี่ยเลือดนะครับหรือว่าประจำเดือนเนี่ยก็จะตกใส่ผักใส่แปลงผักนะครับทำให้ดูไม่ดีไม่งามเลยก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าขานตำนานกันมาว่าไม่ควรให้ผู้หญิงที่มีประจำเดือนนั้นไปเก็บผักหรือเก็บสะระแหน่หรือว่าคุณผู้ชมมีประสบการณ์อย่างไรอยากจะเสริมความรู้ด้านใดก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ เพราะประสบการณ์และการพิสูจน์ของแต่ละท่านก็อาจจะแตกต่างกันไปครับ